ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ at one Airsoft
เอ
วันนี้นะคะเรามาพบกับแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ทั้งสองท่านเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโตนะครับแอดมินเพจเล่นกันเถอะ
สวัสดีค่ะ
ส่วนผมพับนะครับ ไม่มีเพจครับ
วันนี้นะคะเราจะมาชวนทำความรู้จักกับบิดาแห่งการทำสีวงการ airsoft นะคะ คุณทัฟฟี่
เย่อ๋อกูอ๋อ สวัสดีครับ
ความเป็นมาที่มาเป็นยังไงทำไมคุณถึงเริ่มทำสี
เออจริงๆที่เริ่มทำสีก็คือจริงๆเหมือนกับว่าเหมือนเราเคยเห็นในหนังพวกฮอลลีวูดทั้งหลายแหละใช่ไหมว่าปืนเขาเนี่ยหรือแบบไปดูตามทหารของจริงก็ได้อะไรพวกนี้ครับคืออย่างพวกผมเนี่ยผมจะเป็นสาย impression อยู่แล้วคือเราแต่งตัวเราไม่ได้แบบเน้น
ไม่เน้นยิง
เออไม่เน้นยิง
เน้นแต่งตัว
ยิงไม่โดนไม่เป็นไรครับปืนกูสวยไว้ก่อนอะไรเงี้ย
เราเป็นสายโปรอุปกรณ์แค่ได้ครอบครองก็สุขใจนะครับ
อ่า
โอเค
อ่า
แค่ได้นอนลูบปืนอยู่ที่บ้านทุกวันก็มีความสุขแล้วนะครับ
โอเคแต่ตอนนี้
กลับมาที่เรื่องทำสีก็คือ
โอเค
ถ้าเกิดว่าเราซื้อปืนทั่วไปซื้อปืนธรรมดาซื้อปืนมือหนึ่งมาหรืออะไรก็ตามมันก็จะเป็นปืนของมันแบบเออมันจะหน้าตาเหมือนของทุกคนสมมติเราซื้ออย่างกระบอกนี้มาเงี้ย เดิมๆมามันก็ยังไงอ่ะเป็นราง ยู อาร์ ที ไอ สีทรายแล้วก็ body สีดำธรรมดาไม่มีอะไรก็ดูเหมือนชาวบ้านทั่วไปเหมือนทุกคนที่ซื้อมา แต่ด้วยความที่อยากเด่น และความที่อยากให้เหมือนแบบเออ
เหมือนกองทัพ
เออเหมือนที่พวกหน่วยรบพิเศษเขาใช้หรือว่าหลายๆคนที่เขามาพ่น camouflage หรือว่าทำ เป็นเอ่อ weathering อะไรพวกนี้ครับก็เลยเริ่มทำสีปืนของตัวเองก็เริ่มทำสีของปืนของตัวเองก่อนหลายกระบอกจะพังบ้าง work บ้างบางทีมันก็ต้องค่อยๆลองผิดลองถูกกันไปนะ
ต้องเสริมนิดหนึ่งเรื่องการทำสีเนี่ยมันจริงๆแล้วมันมี story สอดแทรกอยู่นะในการทำสีก็บอกอย่างเช่นกระบอกนี้ไอตัว แอล หนึ่งหนึ่งเก้า ที่คุณพับปี้ทำสีให้เหมือนกันอุ้ย
นี่
อ่ะ
เพราะว่ามันกระแทกกับพื้นแบบนี้ก็เลยต้องไปทำสีใหม่
ใช่ แล้วเดี๋ยวอันนี้ก็ต้องทำใหม่อีกอีกทีเหมือนกัน
มันมีเรื่องราวเช่น จุดที่ถูกทำสีอย่างเงี้ยครับอย่างสไตล์คุณพับปี้คือจะมีการขัดจุดที่เหมือนเราโดนสัมผัสบ่อยๆให้มีการสีลอก
จุดไหนครับ
พันท้ายพันท้ายอ่าโดนกงโดนแก้มปุ่มปรับโหมดอ่ะเช่นอ่าอย่างตรงนี้ครับเราจะเห็นว่า
อ๋อ
บางครั้งเรามีการจับปืนโดยการเอามือมาจับบริเวณปลอกแมกกาซีนตรงนี้จะถูกขัดออกเพราะว่าบางคนบางคนคิดว่าทำสีปืนแบบในของจริงนะเขาจะทำเป็นสีโทนเดียวเนาะแล้วรอมันลอกซึ่งกูไม่อยากรอมันลอกกูอยากให้มันแบบเก่าเลย
เพราะ เราเราไม่อยากลงมันลอก
อ๋อซึ่งเราไม่อยากรอให้มันลอกเองโดยธรรมชาติเพราะว่ากว่ามันจะลอกเองอาจจะผ่านไปหลายปีเราอยากจะทำสีวันอาทิตย์เนี้ยแล้วก็วันเสาร์เนี่ยลงไปเล่นทางภาพถ่ายภาพปุ๊บปืนเราดู
เก่าทันที
เก่าเลยใช่เก่าทันที
ผ่านการใช้งาน
อันนี้
ใช่ใช่
คุณชอบอะไรที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว
ถูกต้องครับอย่างเช่นคุณบัฟฟี่ซื้อปืนมาปุ๊บไม่ถึงวันแม่งเก่าเลย
อ่านี่ก็จะเป็นที่มาของการซื้อปืนใหม่ยังไงให้เก่านะขอเสริมนิดนึงเรื่องเอ่อ การทำสีตามจุดต่างๆเนี่ยคือหลายๆคนที่เขาบอกว่าเออทำไมเราซื้อปืนมาแล้วทำไมเราไม่รอให้มันลอกเองหรือหนึ่งปีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอยากบอกว่าเคยลองแล้วครับสองปีแม่งก็ยังไม่ลอกครับเพราะว่าที่เราใช้ปืนเล่นกันทุกวันเนี่ยเราไม่ได้เอาไปลุยโคลนลุยน้ำลุยฝนหรือว่าเอาไปครึ่งบกครึ่งน้ำอะไรเหมือนชาวบ้านเขานะครับ
ยกเว้นลาบหนึ่งนะครับใช่ครับผมพูดถึงสนามคุณอยู่
ครับผมก็คือเวลาที่ถ้าเกิดเราใช้ไปเนี่ยต่อให้จับให้ตายยังไงจะถูจะขัดอะไรยังไงเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันก็จะไม่สามารถเละได้ขนาดนี้เราก็เลยต้องขัดออกมาเพื่อให้มันดู
ไม่สามารถเปื้อนได้ขนาดนี้
อ่าประมาณนั้นนะครับ
โอเค
ก็สาเหตุของการที่ทหารในหน่วยต่างๆนะครับเขาเริ่มทำสีปืนของตัวเองนะฮะเราจะย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือสองแต่ช่วงนั้นอ่ะส่วนมากคนที่ทำสีอ่ะจะเป็นแค่พวกหน่วยซุ่มยิงหรือว่า sniper นะครับสาเหตุที่เขาทำเพื่อที่ต้องการที่จะให้ปืนของเขาเนี่ย มันดูกลมกลืนไปกับ พื้นผิวของสภาพแวดล้อมที่ที่เขาอยู่ในที่ที่นั้นแต่ว่าถ้าเกิดจะให้เห็นอย่างแน่ชัดเนี่ยว่าการที่มันไม่เข้ากันกับสภาพภูมิประเทศเป็นยังไงก็คือต้องย้อนกลับไปยุคสงครามเวียดนามนะครับยุคนั้นคือปืน
อืม
เอ็ม สิบหก เนี่ยโค้ เอ็ม สิบหก ตัวที่ที่ที่บ้านเราเรียกกันว่า เอ็ม สิบหก วี เอ็น เนี่ยก่อนที่จะเป็น เอ หนึ่ง นะครับ เอ็ม สิบหก เนี่ยเขาเรียกเอ่อชื่อชื่อเล่นกันว่า Black Rifle ก็คือปืนมันจะดำทั้งกระบอกและด้วยสภาพแวดล้อมของสมัยสงครามเวียดนามเนี่ยมันเขียวไปหมดเลยมันจะเป็นป่ามันจะเป็นอะไรแล้วก็ชุดของทหารเนี่ยชุดเอ่อยุคนั้นเขาก็จะใส่เป็นสี
อ่า เขียว
อาร์จี อ่า
ใช่ไหมเป็นเหมือนอ่ายู
เหมือนเป็นเขียวอาร์
เอสจีไอ
จี อ่า
อ่า
ใช่แล้วก็ตัวของทหารเนี่ยมันกลมกลืนกับภูมิประเทศได้แต่สิ่งที่มันโดดเด่นขึ้นมาคือปืนเพราะว่า เอ็ม สิบหก เนี่ยมันดำปีเลยแล้วมันก็แบบทุกคนมันสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเออไอเนี่ยปืนมันทำให้แบบเอ่อ
ง่ายต่อการพบตัวหรือตรวจจับของข้าศึกอ่า
ฝั่งอ่า ใช่แล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ
ก็มันก็จะมีอย่างปืนเช่าสนามของเราที่ผ่านการทำสีแบบคุณท็อฟฟี่มา
อ่าใช่ครับซึ่งก็คือปืนที่เลือกที่จะเกิดไม่ได้เกิดมาเป็น
ด้วยใช่ไหม
จี เอ็น จี ซี เอ็ม สิบหก Body เหลี่ยมแต่เลือกที่จะเป็น ปืน เอ็ม เค สิบสอง Mod หนึ่งได้อ่า
กระบอกนี้นะครับตอนแรกที่มาเนี่ยดำเยี่ยมทั้งกระบอกเลยแล้วก็ได้รับโจทย์จากทางเล่นกันเถอะนะครับว่าเออตอนนี้กำลังมีการ collab กับ ทางสนามแอดวันอยู่แล้วก็อยากจะทำสีจากปืนธรรมดาของเอตัว
อ่า ดำอือหือ
จี เอ็น จี ตัวเนี้ยอยากให้มันออกดูสไตล์เหมือน Lone Survivor ซึ่งมันก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ปืนอ่ะมันเลือกที่จะเกิดไม่ได้นะครับแต่ว่ามันเลือกที่จะเป็นได้ว่าเราอยากให้มันออกมาเป็นสไตล์ไหนถ้าเกิดว่าเราแค่เปลี่ยนรางหน้ากล้องเล็งติดเก็บเสียงมันก็ยังดูเป็นเอ่อไอตัว จี เอ็น จี ซี เอ็ม สิบหก อยู่
อ่า
แต่หลังจากที่ทำสีไปแล้วเนี่ยมันก็จะดูออกเข้าไปทางโทนของ Lone Survivor มากขึ้น
ก็คือเห็นแล้วเนี่ยเหมือนปืนตกเขาเลย
ซึ่งกระบอกนี้ผมเอาไปตกเขามาจริงๆไม่ได้พ่นล้อเล่น นะครับก็อย่างที่ได้เห็นก็คือตัวปืนเนี่ย จะเดิมๆเป็นสีดำเนาะแล้วเราก็เอามาพ่นเป็นสีทรายสีเขียว มาผสมกันเสร็จแล้วหลังจากที่พ่นแล้วอันนี้เป็นข้อสำคัญมากในการทำสีหลายคนที่ ทำอยู่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงใช้สีทามิยาวะทามิยาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสปอนเซอร์ก็ดีครับขอบคุณครับก็คือเอ่อสีทามิยาเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาที่พ่นไปเนี่ยตัว
สปอนเซอร์ก็ดี
nozzle หัวของเอ่อสเปรย์ที่พ่นออกมาเนี่ยสีมันค่อนข้างละเอียดอันนั้นคืออย่างหนึ่งแล้วคือคนที่ถามว่าทำไมไม่ใช้ไคลอนวะเราก็ต้องกลับไปเอ่อก่อนเออที่พูดก่อนหน้านี้คือว่าไคลอนน่ะไม่ขัดยากมากแล้วถ้าเกิดมันแห้งไปแล้วจะขัดเนี่ยล้างดีกว่าครับอย่าขัดเลยขัดไม่ออกแน่นอนเพราะว่าผมเคยพยายามขัดหลายรอบแล้ว
อื ม เพราะว่าสีปกติสีที่เขาใช้จริงๆ คือสีที่คงทนเนาะอ่าในในชีวิตจริงเขาต้องการให้สีมันติดอยู่นาน
ใช่
แล้วลอกจากการใช้งานที่ทะลุโหดแต่ของเราไม่ใช่แบบนั้น เราต้องการที่พ่นปุ๊บได้ feel แล้วลอกเลย
ใช่
อ่า
แล้วจะจะเป็นการง่ายขึ้นสำหรับช่างในการขัดสีด้วยนะครับก็ที่มาของปืนมาร์คสิบสองกระบอกนี้ก็ตามนั้นครับผม
ซึ่งถือว่าได้ตามโจทย์นะครับ ก็คือได้ความ tactical ด้วย
tactical ด้วยเร็วด้วย
อ่า ใช่
แล้วดูแตกต่างจากเอ่อ ซี เอ็ม สิบหก กระบอกอื่นด้วย
มีอะไรอยากฝากผู้ชมทางบ้านไหมครับ ว่าแบบในไอ้สำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ซื้อปืนมาว่าเราจะ
ทำสีดีไหมหรือว่าใช้เดิมๆ
เออใช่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 บางคนอาจจะยังกลัวการทำสีที่แบบเฮ้ยเราอย่างซื้อมาใหม่ๆแบบนี้
ใช่
แบบโดยทั่วไปจะแต่งแบบนี้อ่ะบางคนอาจจะยังรู้สึกกลัวอยู่ว่าอ่ะโอเคเราไปพ่นแล้วมันจะ ทำให้ปืนไม่สวยขึ้นไหมหรือว่าทำเสียดายไหมเรามีแบบเราสามารถแบบแก้ไขข้อผิดพลาดได้เป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเราจะทำปืนกระบอกเนี้ยที่พ่นสีแล้วล้างกลับมาให้เป็นแบบนั้น
เป็นไปได้ครับแต่
อืม
มีข้อยกเว้นขึ้นอยู่กับ body ของปืนและสี finish ที่บริษัทของปืนทำออกมาด้วยอย่างถ้าเกิดเป็นตัวงาน อี เอ็น ซี อันนี้ใช่ อี เอ็น ซี ป่ะ
ใช่ อี เอ็ม ซี
อย่างถ้าเป็นตัวของ อี เอ็น ซี อย่างเงี้ยถ้าเราสังเกตดูดีๆสีมันจะไม่ค่อยแข็งแรงครับผมพยายามดูหลายรอบแล้วผมคิดว่างาน อี เอ็น ซี อ่ะไม่ใช่ anodize แต่ว่าเป็นสีพ่นซึ่งเวลาที่เราพ่นไปแล้วเราขัดออกมาสีหลุดแน่นอนครับอันนั้นหลายๆคนก็กลัวอยู่ว่าแบบเออล้างออกมาแล้วมันจะเป็นไงคือมันหลุดแน่นอนแต่ว่ามันไม่ได้หลุดจนน่าเกลียดมันก็จะดูเหมือนแบบปืนที่ผ่านสงครามมาแต่ถ้าเกิดเราอยากได้ปืนที่มันแบบเออใหม่ๆเก็บเอาไว้เดิมๆไม่มีพ่นสีอะไรเงี้ยก็ได้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันเนาะมาอีกข้อนึงที่เอ่อหลายๆคนกลัวคือถ้าเราพ่นสีไปแล้วแล้วเวลาที่เราเอาไปขายเนี่ยราคามันจะตกไหมมีมีสองกรณีครับกรณีหนึ่งคือราคาตกแน่นอนเพราะว่าบางคนเขาจะไม่ชอบแล้วจะอย่างผมเนี่ยเจอคำถามบ่อยมากว่าแบบเออทำไมปืนมันดูเก่าจังทำไมปืนทำสีมาเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนู้น
ผมชอบประโยคนี้มากกว่าปืนมันจริงๆได้เลยครับพี่
อ่ะอันนี้เคยก็เคยมีคนถามเออปืนที่เพิ่งซื้อทำไมมันเก่าขนาดนี้มันยิงได้ไหมยิงได้ครับมันเก่าแค่ภายนอกครับภายในยังใหม่อีกแต่ว่าก็มีอีกหลายหลายคนที่ชอบปืนที่ทำการพ่นสีมาเรียบร้อยแล้วเป็นแบบดู แต่งตาม inspiration อะไรอย่างเงี้ยครับขอยก quote จากทีม Red Wolf Airsoft มานะครับ ว่าเอ่อ opinion อะความเห็นความชอบของคนเราอะมันก็เหมือนรูตูดอะ ทุกคนมีคนละอันแต่ว่าจะชอบแบบไหนหรือไม่ชอบแบบไหนก็ขึ้นอยู่แต่ละคน
อ่าฮะ
ก็วันนี้ค่อนข้างวิชาการหน่อยเนาะด้วยความที่แขกรับเชิญของเราเป็นทั้งแบบแอดมินเพจมาเล่นกันเถอะแล้วก็คุณท็อฟฟี่ที่เป็นช่างผู้ชำนาญในการทำสีปืนมันก็เลยจะดูวิชาการแหละ แต่ว่าเราก็ยัง
วิชาการไหม
friendly ของเราด้วยตัวปืนที่แบบสีสันสดใสหรือเปล่า ไม่รู้ ก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองด้วยนะคะ
ครับผมยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ที่แวะมาเยี่ยมเยียนพูดคุยกันเนาะยังไงวันนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ส่วน
ข้างล่างนี้นะครับ
ส่วนสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ประเภทนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์หรือว่าติชมไว้ได้นะครับ เพราะว่าทางรายการ at one Airsoft จะเรียนเชิญผู้ที่อยู่ในวงการหลาย ๆ ท่าน ถ้าสถานการณ์ดีขึ้น
ใช
มาพูด่คุยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือว่ามาเสนอแนะเป็นอ่าทริคดี
ยังไงฝากขอบขอบคุณตากล้องวันนี้ด้วยนะครับ คุณปักนะครับ แล้วก็ผู้ตัดต่อรายการคุณปักนะครับเอ่อ director ของรายการคุณปัก sound engineer คุณปักนะครับ
ๆ แล้วก็ Lighting Engineer ด้วย
อ่า แล้วก็ lighting คุณปักนะครับ
ขอบคุณครับยังไงโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ครับ